นี้เราจะพามาดูทางขึ้นภูชี้ฟ้านะครับ เดินขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ จากจุดรถจอดขึ้นมาประมาณ 720 เมตรนะครับ เดินขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วจะพาไปดูกันนะครับว่าข้างบนมีอะไรน่าชม มีอะไรน่าชมนะครับสำหรับภูชี้ฟ้านะครับ ทางขึ้นก็จะแบบนี้เลยนะครับ เป็นทางลูกรังนะครับ นี่ผู้ร่วมชะตากรรมครับอยู่ นี่ <laughs> บรรยากาศแบบนี้เลยครับ กับภูชี้ฟ้านะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วนะครับ ดู โอ้ นี่นะครับ